คิดถึงคุณจังของเราในวันนี้นะคะ โอ้โห ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้กำลังสนุกเลยค่ะกับแอนดี้เขมพิมุขสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เห็นไหมเป็นเด็กที่คลั่งไคล้ศิลปิน จะเชื่อแน่ว่าหลายคนก็อาจจะคลั่งไคล้ในตัวพี่เบิร์ดเพราะว่าเพื่อนพี่ก็มี
ใช่ไหม
โอ้นี่เพื่อนพี่นี่สุดยอดเลยเพื่อนสนิทกันที่อังกฤษนะ
อือฮึ
ที่อังกฤษเลยนะ เขียนจดหมายถึงพี่เบิร์ดเขียนจดหมายเก็บเอาไว้ แล้วพี่ก็เจอกับพี่เบิร์ดครั้งแรกเหมือนกันตอนพี่อายุประมาณ 15-16 เขาไปถ่ายเรื่องขอแค่คิดถึงกับใหม่เจริญปุระกับพี่ต้นสุชาติ
อืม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 
พี่เบิร์ดได้ยังจำพี่เปิ้ลได้เลยเจอที่โรงเรียนที่กพ ที่กพเป็นแบบที่นักเรียนไทยไปเจอกัน
ครับผม
แล้วก็แบบว่าคุยกันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันอีกนะ แล้วก็ไปเจอกันอีกที่ช้อปปิ้งที่ออกฟอร์ดสตรีท
โอ้โห
แล้วก็กลับมาเจอที่เมืองไทยเฮ้ยเราเจอกันได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
แล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตโอ้โห สุดยอด
บางทีมันเป็นดวงมันเป็นอะไรเหมือนกัน
ฟ้าเขาลิขิตลงมานะ
ใช่ นี่ก็ตลกมากเลย แต่เพื่อนดิฉันเนี่ยตอนหลังพอดิฉันได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดเพื่อนมันเอาจดหมายมาให้ดูว่ามันเขียนจดหมายเก็บไว้พี่เบิร์ดทุกฉบับเลยแกฝากให้เขาหน่อยสิ
อืม แล้วให้ไหมให้ไหม
ไม่กล้าให้ว่าอายว่าเขียนแล้วพร่ำพรรณนาพร่ำเพ้อแบบไม่ให้เลยไม่ให้เลยบอกเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
ไม่กล้าให้น้องอาย แต่จริงๆนะเวลารักแล้วรักรักหมดใจเหมือนกันนะ
ก็เลยเข้าใจว่าแอนดี้ก็คงจะเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปที่ชอบศิลปินและชอบพี่เบิร์ดแต่สุดท้ายได้ไปเจอกับพี่เป็ด
ใช่ ใช่ พี่เป็ดนายสะอาดแล้วก็พี่ก๊อก 3DC
แล้วก็พี่ก๊อกก็ไปเจอแล้วยังไงฮะก็ขึ้นไปคุยกัน
ก็คือพี่เขาก็แนะนำมาว่าถ้าอยากลองมา
ทำเพลง
casting ลองอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันมีการประกวดน้อยกว่าปัจจุบัน
อืม
คือตอนนั้นก็คือ ต้องมีเส้นสายนิดหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นนะใช่ไหมฮะพอเราเข้าไปเนี่ยเราไม่มีใครเลยเราไปตัวคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม
พี่กอก็บอกว่าให้กลับไป อัดเพลงมา3เพลงเร็ว
อืม
มีเดียมแล้วก็ช้าไปอะไรเงี้ยเราก็กลับมา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยกลับมาจากอเมริกาเรามีเงินอยู่ประมาณเกือบแสน
อืม
เพราะพ่อเขาให้เงินที่เราทำงานที่เราเก็บเนี่ยกลับมา
อืม
ผมก็เลยเอาเงิน 40,000เนี่ยไปซื้อเครื่องเสียงโซนี่ ที่มันมีอัดและใส่ไมค์ได้แล้วไมค์นี่ซื้อของชัวร์ด้วยนะ
เออ อ่า อ่า
คือแบบว่าโอ้โหไมค์ตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ
อ่า
8,000 กว่า
อ่าอ่า
ซึ่งแพงมากนะครับสำหรับผมนะ
อ่า
แล้วก็เครื่องอัดอะไรมาเสร็จปุ๊บขึ้นไปเลยบ้านเป็นตึกแถวใช่ไหมอยู่ชั้น 4 ปิดห้องร้องร้องทั้งวัน ข้าวไม่กินอะไรไม่เอาจะร้องให้ได้อะไรเงี้ยก็ร้องเพลงพี่เบิร์ด
อ่า
ร้องเพลงพี่เจเพราะเรารู้อยู่แค่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเนี่ยรู้จักพี่เสกก็ร้องเพลงพี่เสก
อ่า อืม อืมแล้วก็ส่งไปให้เขา
คือร้องไป ส่งไปส่งไปก็ ส่งไปครั้งแรกไม่มี feedback
อืม
กลับมาส่งไปอีก ส่งไปประมาณ 3-4 ครั้ง
อืม
จนรู้สึกเฮ้ยมันไม่มี feedback นะเนี่ย
ใจร้อนนะเนี่ย <laughs> เออใจร้อน
คืออาทิตย์หนึ่งไม่มีกลับมาทำต่อกลับไป ไม่มี 3-4 ครั้งเสร็จปุ๊บผมก็เลยเดินเข้าไปเลย เหมือนน้ำตาจะไหลแล้ว <laughs> บอกพี่ก๊อก ผมแบบมันไม่มี feedback พี่มันยังไงดีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออผู้ใหญ่เขายังไม่เตะตาว่ะ
อืม
คือเองเสียงเหมือนพี่เบิร์ด look เหมือนพี่เจ
อืม
ฮิปฮอปโยโย่อะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วยังไงวะแล้วจะขายอะไรดีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอางี้ดีกว่า
อืม
เองก็มีทักษะในการร้องเองลองไปเป็นนายบงนายแบบไหมไปสร้างโปรไฟล์ตัวเองมา แล้วทำไงอะพี่เองก็ไปสมัครตามพวกโมเดลลิ่งไป
อืม
production house อะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมก็ทำตามสิ่งที่พี่เขาพูดหมดคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยโชคดีมากตอนนั้นเนี่ยสอบเข้าที่มหิดลอินเตอร์ได้
อืม
และมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเดริก
อืม
ภาษาไทยดิเรก
อืม
แล้วก็เขาอยู่ใน วิชาเดียวกับผมก็คือวิชาว่ายน้ำ
อืม
แล้วตอนนั้นหุ่นผมก็เป็น
วิชาว่ายน้ำ
ใช่ก็คือมีมันเป็นวิชา PE ฮะ
เออ PE อ่ะ
แล้วก็ผมก็ต้องถอดเสื้อว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นโหตอนนั้นเขาหุ่นแบบผมก็หุ่น V shape อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยอยู่ถ่ายแบบเปล่า
อืม
เหมือนกับพอฝั่งพี่ก๊อกบอกมาแล้วก็มาเจอดิเรกดิเรกก็บอกให้ไปถ่ายแบบเปล่าเดี๋ยวพาไปโมเดลลิ่ง
อืม
ตอนนั้นไป PNN In Model จิ๋มโมเดลอะไรต่างๆนานาเนี่ย
จิ๋มหมดแล้วโอเค
ก็ไปถ่าย ใช่รู้จักพี่จิ๋มใช่ไหม
อ๋อพี่จิ๋มพี่จิ๋มรู้จักรู้จักเออ
เกิดจากพี่จิ๋มเลยนะตอนนั้นเนี่ย
เอออ๋อ
พี่จิ๋มคือขายงาน 10 งานได้ 8 งานอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นตัว
อ๋อ
main เป็นเหมือนคล้ายๆ extra หมดอะไรเงี้ยครั้งละ
อืมอืม
8,000 9,000 10,000 อะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปเสร็จปุ๊บ ก็รู้สึกเออเฮ้ยเริ่มมีโปรไฟล์แล้วเสร็จวันหนึ่งไปถ่ายโฆษณา Panasonic ของทาทายังอะไปเป็นแดนเซอร์ทาทาเพราะเราก็เต้นได้ แล้วก็เดินกลับมาจากแถวแถว รู้สึกไปที่ไหนสักแห่งนึงแถวสุขุมวิทแล้วก็กลับมานั่งรถเมล์กลับมาแล้วก็มาลงที่สยาม
อืม อืม
แล้วก็เจอเวที ใหญ่ๆเลยแล้วมีเพลงเสียงดังแล้วก็เอ๊ะอะไรวะประกวดร้องเพลงว่าอยากร้อง
อืมอืม
อยากขึ้นไปซ่าๆฮาๆอะไรเงี้ย
อื ม
ขึ้นไปเสร็จปุ๊บกลายว่าเป็นการประกวดหา Search VJ ของ Channel V
อืม อืม
แล้วเราก็เออเราก็ดู MTV ที่อเมริกาอะไรพวกนี้แต่เราไม่เคยได้ยิน Channel V มันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเข้าไป แล้วตอนนั้นเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับคนยังไม่ค่อยกล้าสมัครกันเยอะ
อืม
มีผมประมาณสัก 5 คนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วพี่ทางทีมงานเนี่ย เขาก็บอกว่าเฮ้ยขึ้นไปคุยหน่อยเด้เฮ้ยขึ้นไป entertain หน่อยเด้เห็นว่าเราแบบว่าภาษาอังกฤษได้ไทยได้อะไรเงี้ยแล้วกล้าแสดงออกเขาให้เราขึ้นไปเชื่อไหมว่าตอนนั้นไปไม่มีใครเลยนะ เป็นแค่แบบลานรอคนมาสมัครอะไรเงี้ย
อืม
พอผมขึ้นไปแล้วเปิด แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็พูดไปเนี่ย คนเต็มไปหมดเลย
อืม
คนแบบเต็มชั้น2ชั้น3มองลงมาดูใครทำเสียงดังวะอะไรเงี้ย ผมก็เริ่มพูดเลยอ้าวตอนนี้ครับ เข้ามาสู่ ไปเราไปฟังเพลงกันเลยครับ แล้วก็ลงมาเสร็จปุ๊บทุกคนตบมือกันใหญ่เลย
อืม
พี่ก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งชื่อแอนดี้ใช่ไหม เอาเบอร์พี่ไว้
อืม
แล้วเดี๋ยวโทรกลับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นมาเขาก็เรียกผมเข้าไปที่ Channel V ที่สุขุมวิท
อืมอืมอืม
เรียกก็ไปบอก cast
ก็ได้เป็นวีเจเลย
แล้วก็ได้เป็น VJ แต่ไม่ได้เป็น VJ ประจำ
อืม
คือแค่
มาแทน
ไม่ใช่มาแทนครับ คือหมายว่าเข้าไปไปฝึกงาน
อ่าโอเค
แล้วเสร็จปุ๊บก็ประกวดติด top 10 อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกับเหมียวแหละ
อืม อ๋อเหมียวอัจฉริยา
เหมียวนาเดีย
อ่าอ่า
จ๋าผมเอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
รุ่นเดียวกัน
สรุปแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีโปรไฟล์ให้แกรมมี่เขาเห็นแล้วสิ
แกรมมี่เขาเห็นไง เพราะว่าผมเคยตอนที่ไปแกรมมี่ตอนที่ไปคุยกับพี่ก๊อกเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นรายการ Channel V ก็คือเชื่อว่าเขาน่าจะดูอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วผมตอนนั้นก็คือเข้าประกวดแล้วได้มีการ interview ได้มีการร้องเพลงให้กับ
อ๋อ
คนทางบ้านอะไรเงี้ย
ก็เลยเรียกมาเลย
เรียกกลับไปบอกว่ามี casting boy band พอดี
อ๋อ อ๋อ อ่าตอนนั้นอยากเป็นแบบพี่เบิร์ดแล้วพอมาเป็นบอยแบนด์แล้วโอเคไหม
โอเค คืออะไรก็ได้ที่แบบเข้าไปอยู่แกรมมี่ได้อยู่ใกล้พี่เบิร์ดคิดอยู่แค่นี้
อ่า แล้วได้เจอบ้างอย่างเนี่ย
เจอ นี่จะเล่าให้ฟังว่าเจอยังไง
เออเออ
มันเหมือนกับ มันเหมือนมิวสิกวิดีโอ
ตอนนั้นเป็น Dragon Five ยังหรือว่ายัง
อ่ะตอนที่เจอพี่เบิร์ดอะฮะตอนที่เจอพี่เบิร์ดเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญา
อ๋อก็คือช่วงนี้แหละใช่ไหมช่วงที่เขาเรียกเข้าไปคุย
คือ ถูกต้องเลย
แล้วเขาบอกไหมว่าคุณจะต้องเป็นบอยแบนด์มีใครบ้างตอนนั้น
ยังไม่บอกครับ ตอนนั้นเขาชื่อกลุ่มว่าบอยแบนด์
อ๋อ อืม
ผมก็เอ๊ะบอยแบนด์ชื่ออะไรอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาบอกมี 8 คน 8 คน ตอนนั้นเกาหลียังไม่มานะเทรนด์เกาหลียังไม่มาญี่ปุ่น
อืมอืม
ญี่ปุ่นกำลังจะ fade ไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยพวกฝั่งอังกฤษพวกอเมริกาพวก Backstreet Boys NSYNC
อืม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 
911 นั้นนะเริ่มเข้ามาแล้ว
มาแล้วเริ่มมาแล้วอ่า
คราวนี้เราก็แบบเข้าไป cast แต่ละครั้งตกรอบทุกครั้ง
อืม
ทุกครั้งทุกครั้ง3-4 ครั้งตกรอบ จนสุดท้ายเนี่ย พี่เป็ดโทรหาเองเลย
อืม
ก็ประมาณว่าเหมือนกับว่า เออดี้เรียกมาคุยหน่อยอะไรเงี้ยพี่เล็กบุษบาอยากคุยด้วย
อืม อืม
ผมบอกพี่เล็กบุษบาใครอะครับ ตอนนั้นเราไม่รู้จัก
อืม
เขาบอกแล้วเขาก็ให้รูปดูแล้วก็แบบมีพี่เบิร์ดอยู่ด้วยบอกอ้าวเดี๋ยวก่อนอันนี้ดิจำได้ที่แบบคอนเสิร์ตอะไรสบายๆมีพี่เบิร์ดนั่งอยู่อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้ยได้เจอพี่เล็กบุษบาพี่เบิร์ดแปลว่าต้องเจอพี่เบิร์ดชัวร์ ก็เลยเขาก็เรียกขึ้นไปคุยไง เรียกขึ้นไปคุยที่ห้องประชุมของ Green Bean
อืม
แล้วเข้าไปเสร็จปุ๊บผมก็พยายามจะมองหาพี่เบิร์ดก่อนเลยใช่เพราะตอนนั้นจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วใจอยากจะไปหาพี่เบิร์ดไม่ได้ไปหาพี่เล็ก
ขึ้นไปโดยพลการไม่ได้ ใช่ พี่เล็กโกรธไปเนี่ย
เออ
แล้วเสร็จขึ้นไปเสร็จพี่เล็กก็นั่งคุยกับเราซีเรียสเลยนะก็บอกว่าเออดี้คืออย่างนี้
อืม
พี่ต้องบอกอย่างนี้ว่า พี่เรียกขึ้นมาคุยเนี่ยมันเป็นการ cast ครั้งสุดท้ายของการที่จะทำบอยแบนด์ ที่มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน
อืม
แต่ตอนนี้เราได้ 4 คนแล้ว แต่แอนดี้เนี่ย เป็นอะไรที่เราก็ไตร่ตรองแล้ว แล้วคิดว่าน่าจะโอเค แต่พี่ต้องบอกก่อนว่าแอนดี้เนี่ยไม่ได้ขายหน้าตา เราขายเสียงกับ character นะ
อืม
อะไรอย่างนี้ แล้วบอก แล้วพี่เล็กเขาก็ดูโปรไฟล์เขาบอกเราชอบพี่เบิร์ดร้องเหมือนพี่เบิร์ดอะไรเงี้ย พี่เบิร์ดบอกว่าชอบพี่เบิร์ดใช่ไหมชอบอะไรในตัวพี่เบิร์ดคือเขาก็จะถาม
อืม อืมอืม
เกี่ยวพี่เบิร์ดว่าเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าร้องเพลงอะไรพี่เบิร์ดได้ บอกถ่านไฟเก่าเพราะว่าตอนนั้นถ่านไฟเก่าดังมาก พี่เล็กก็บอกว่านั่นเขาไปร้องให้พี่ฟังเลย ก็ไปร้องเสร็จกลับมา พี่เล็กบอกโอเค ได้นะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะโทรไป ผมละกลัวคำนี้มากที่สุดเลย เดี๋ยวพี่จะโทรไป เพราะมันโดนมาหลายครั้งไง
อืมอืม อืมอืม
เสร็จปุ๊บลงไป เสร็จปุ๊บผ่านไปประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ โทรกลับมาว่า confirm
อืม
ว่าจะเป็นบอยแบนด์ชื่อกลุ่มว่า Dragon Five
ตอนนั้นสี่คนมีใครแล้วรู้ยัง
ตอนนั้น ได้เจอครับ แต่ผมก็เหมือนประมาณว่าเด็ก เขาเรียกว่า loner
อื
<laughs> ไม่รู้จักใครแล้วก็ไม่รู้จะ
ม ไอ้สี่คนตอนนั้นมีใครบ้าง
มีหยวนมีโอ๊กมีเต้มีเต๋า
อาหยวนโอ อ๋อโอเค
ใช่แล้วตอนนั้นพี่พลพลกับพี่ปานธนพรสอนร้องเพลงอยู่
อ๋ออ๋อ
คือเหมือนติวอะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย คือเข้าไปแล้วก็แบบว่า รู้สึกแบบ ได้เจอโลกใหม่แล้ว
อ๋อ
ได้เป็นศิลปินเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็กลับไปบอกแม่ แม่ก็ไม่โอเคครับแม่เขาอยากให้ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากให้ผมไปทำงาน
แล้วสรุปแล้วได้เจอพี่เบิร์ดยังอ่ะ
ในออฟฟิศ นี่ไงกำลังจะบอกอยู่ว่า
อ๋อ
มันเป็นช่วงตอนซ้อมฮะ
อ่า
ตอนซ้อมแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราซ้อมอยู่ที่ตึกซีเมนต์เก่าเนี่ยรู้สึกชั้น 24
อืม
แล้วต้องขึ้นไปชั้น 30 มั้งเป็นกรีนบีนและตอนที่ขึ้นไปหลังจากซ้อมขึ้นไปเนี่ยปื๊ดเสร็จปุ๊บเนี่ยลิฟต์เปิดพี่เบิร์ดเดินมารอลิฟต์อยู่
อืมอืม
คือมันเหมือนกับในฝันอะเหมือนกับเจอแบบ
แล้วคุณทำไงคุณทำไง
ฮีโร่เนาะ คือผมแปลกมากเลยใจผมอยากจะโดดเข้าไปกอดพี่เบิร์ดแต่ผมยืนนิ่งอะ
อืม
นิ่งผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นนะนิ่งแล้วไม่รู้จะพูดอะไรพูดผิดพูดถูกลิ้นพันแบบเหงื่อแตกอะไรไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่เบิร์ดเขาก็ อะไรชี้อย่างเงี้ยแล้วลิฟต์ก็ปิดไป แล้วผมก็กลับบ้าน เพ้อฝันเลยว่าเจอพี่เบิร์ดไปเล่าให้ทุกคนฟังกันหมดเลยว่าเนี่ยพี่เบิร์ดทักทายยกมือให้เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ปรากฏว่า Dragon Five เซ็นกับ Green Bean ซึ่ง Green Bean พี่เบิร์ด
อยู่
ก็อยู่ใน Green Bean
อืม
ก็เลยวันหนึ่งเนี่ยพอซ้อมตอนช่วงนั้นซ้อมเต้นหนักมากเพราะกำลังจะออก
อืม
ซิงเกิล Non Stop
อืมอืม
ก็เลยไปแล้วพี่เบิร์ดมาพอดีเลยแล้วได้เจอนั่งคุยกันพบปะพูดคุยแบบ
อ๋อได้เจอสมโอ้โหสมหวังเลย
happy มากพี่เบิร์ดก็เซ็นผมก็เอาปกซีดีผมทุกแผ่นของพี่เบิร์ดที่ซื้อจากอเมริกาด้วยเมืองไทยด้วยเอามาให้เขาเซ็นทุกแผ่น
อืมเห็นไหมฮะ
ก็โชคดีไป
ก็เป็นไปตามฝันเหมือนกันนะ อ่ะโอ้โหแอนดี้นี่เห็นไหมนี่เห็นนี่ตายแล้วเธอ in love กับพี่เบิร์ดเธอแมนป่ะเนี่ยฮะ
มากมาก เฮ้ยอะไรโอ้โห ไม่
เธอแมนเหรอเนี่ย
ที่สุดไม่คือพี่เบิร์ดเป็น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือผมว่า ยังไงยังไงผมทุกวันนี้ผมรักพี่เบิร์ดมากเพราะว่าพี่เบิร์ดทำให้ผมรู้จักคำว่าฝัน
อ๋อ
คืออะไรคือเรามีฮีโร่ไง
อ๋อโอเคโอเค
เราต้องไปถึงฝันตรงนั้น
อืมอ่ะ
ใช่
จะยังไงก็แล้วแต่นะคะผู้ชายคนนี้เขาก็ได้มาออกอัลบั้มในนามของ Dragon Five และชีวิตดำเนินต่อไปอย่างไร
ครับ
และทำไมถึงเป็นแอนดี้อยู่ถึงทุกวันนี้ทำอะไรอย่างอื่นอีกบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ